ที่ห้องประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 อำเภอบึงสามพัน คณะครูและนักเรียนในเขตพื้นที่สพป.เพชรบูรณ์เขต 3 ได้เข้าร่วมกิจกรรมเยาวชนไทยรวมใจทำความดีเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรทั้งนี้ชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ร่วมกับองค์กรภาคีภาครัฐและเอกชนได้ดำเนินโครงการ9 ล้านดวงใจทำดีเพื่อพ่อสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกในปีการศึกษา 2559 ถึง 2560 ซึ่งได้รับผลสัมฤทธิ์อันดีในการดำเนินโครงการที่ผ่านมาและเพื่อเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ตามนโยบายกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้และโรงเรียนคุณธรรมและสถานศึกษารักษาศีลห้าให้เป็นรูปธรรมชัดเจนยิ่งขึ้นอีกทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและศีลธรรมอันดีงามปลูกฝังให้กับนักเรียนจนเกิดเป็นนิสัยและคุณลักษณะอันพึงประสงค์อย่างยั่งยืนดังนั้นชมรมพุทธศาสตร์สากลจึงได้มีการจัดกิจกรรมเยาวชนไทยรวมใจทำความดีเจริญพระพุทธมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและการแข่งขันตอบปัญหาศีลธรรมในพระพุทธศาสนาชิงรางวัลเกียรติยศทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมกิจกรรมพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมชาวพุทธให้เกิดเป็นกระแสในชีวิตสังคมไทยทั้งนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้รับการเรียนรู้พัฒนาทักษะด้านศีลธรรมผ่านกิจกรรมที่หลากหลายพร้อมทั้งการแข่งขันตอบปัญหาศีลธรรมด้วย